갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง
Describing people.
Describing people คือการบรรยายลักษณะบุคคลนะคะ โดยทั่วไปแล้วการบรรยายลักษณะบุคคลในภาษาอังกฤษ จะใช้คำคุณศัพท์ในการบรรยายลักษณะบุคคลค่ะ เช่น tall สูง short เตี้ย old แก่ young หนุ่มสาว fat อ้วน thin ผอม
Page twenty-four. Describing people. Listen, read, and trace. Young. Old. Tall. Short. Fat. Thin.
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้ว คุณครูจะมาสอนเรื่อง describing people นะคะ describing people คือการบอกลักษณะของบุคคลนะคะ describing people การบอกลักษณะของบุคคลนะคะ อ่า มาดูอย่างเช่น การบอกลักษณะบางคนสงสัยว่า เอ๊ะ คุณครูบอกลักษณะยังไงนะคะ ก็เช่นนักเรียนยังเด็กอยู่นะคะ หรือคุณปู่คุณย่าเนี่ยแก่แล้วนะคะ บางคนแก่บางคนหนุ่ม หรือบางคนตัวสูง บางคนตัวเตี้ยนะคะ บางคนอ้วน บางคนผอมนะคะ นี่คือการบอกลักษณะของแต่ละบุคคล มาดูที่คำแรกที่เราจะเรียนก็คือคำว่า young นะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ young young หมายถึงอะไรนักเรียนทราบไหมคะ young ก็หมายถึงถ้าผู้ชายก็คือเรียกว่ายังหนุ่มอยู่นะคะ ถ้าผู้หญิงก็เรียกว่ายังสาวอยู่ ถ้าเด็กก็ทำไมคะ อ่า ยังเด็กอยู่หรือยังเยาว์วัยอยู่นะคะ เราจะใช้คำว่า young นะคะ อย่างเช่นในรูปภาพ she is young she is young ก็คือเธอยังสาวอยู่นะคะ ต่อไปคำต่อไป old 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 ก็คือทำไมคะ ทำไมคะเนี่ย old หมายถึงอะไรคะ old หมายถึงแก่นะคะ แก่ old ก็หมายถึงแก่นะคะ มีอายุนะคะ อย่างเช่นในรูปภาพก็คือ he is old he is old นะคะคำต่อไป tall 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 ก็แปลว่า สูงนะคะ tall tall ก็แปลว่า สูง He is tall he is tall he is tall ก็คือเขาสูงนะคะ ต่อไปคำว่า short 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 แปลว่า เตี้ยนะคะ short แปลว่าเตี้ยนะคะ He is short he is short เขาเตี้ยนะคะ ต่อไปคำต่อมา fat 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 ก็คือแปลว่า อ้วนนะคะ อ้วน He is fat he is fat เขาเป็นยังไงคะ เขาอ้วนนะคะ ต่อไป thin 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 ก็คือ ผอมนั่นเอง ผอม thin แปลว่าผอม He is thin he is thin นะคะ He is thin เขาผอมนะคะอ่ะมาดูนะคะ เดี๋ยวเรามา match opposite word opposite แปลว่าคำตรงข้าม opposite word คือคำตรงข้าม Opposite words คือคำตรงข้ามนะคะตรงนี้ young ก็หมายถึงหนุ่มสาวตรงข้ามกับ old นะคะ แปลว่าแก่นะคะ ต่อไปคำนี้คือคำว่าอะไรคะ อ้วนคือคำว่า fat fat นะคะ ก็ตรงข้ามกับคำว่า thin thin ก็คือผอมนะคะ fat fat ตรงข้ามกับ opposite word คือ is opposite word is thin นะคะ fat opposite word is thin อ้วนกับผอมนะคะ ต่อไป How about this one? This one is tall, tall, tall. Opposite word is short, short. S H O R T, short, short. Opposite word is tall สูงนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับคำว่า เตี้ยนะคะ เตี้ย สูงกับเตี้ยนะคะ ตรงข้ามกัน มาอ่านพร้อมกันค่ะ Young, young. Opposite word is old, old นะคะ ต่อไป fat, fat. Opposite word is thin, thin. ต่อไป tall, tall. Opposite word is short, short นะคะ นักเรียนเข้าใจหรือยังคะ วันนี้เราเรียนแค่สามคำก่อนนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ แล้วเขียนวันที่นะคะ แล้วโจทย์คำศัพท์เกี่ยวกับ describing people นะคะ หยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะ
เสียเงินทองไม่ตายหากเธอ ตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ช้านิดนะรอวันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อน ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน วันนี้เธออย่าเพิ่งไป เสียเงินทองไม่ตาย หากจะหามันคงไม่สาย แต่ถ้าเสียเธอไปจะตายทุกคนหัวใจล้มละลาย คงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เรา สุขที่ไหนมาแล้วไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
Bye bye. See you in next class.
ฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ